สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jakguyz Channel นะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า Ranger ที่ของสวมใส่ทั่วไปเนี่ยนะเขาสามารถที่จะล่าบอสโหดๆได้ไหมนะ อย่างบอส ที่ผมมาเจอวันนี้ก็คือบอส Lord Knight นะครับที่อยู่ใน dungeon Wolfchef นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบอสที่มีราคาแพงที่สุดตอนนี้นะครับ การบอสที่มีราคาแพงที่สุดตอนนี้ไม่มีใบไหนแพงกว่าใบนี้แล้วนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาล่าให้เพื่อนๆดูนะว่า Ranger ของทั่วๆไปก็สามารถล่าบอสหลักล้านได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบลงทุนเยอะเนาะ สิ่งที่ผมลงทุนหลักๆนะครับ สิ่งที่ผมใช้หลักๆนะครับ ก็จะมีเซต White Wing เนาะ เซต White Wing เดิมๆแล้ว EA 3เนาะ เท้า ลัก เท้า White Wing บวก9นะครับ เซต White Wing ไปมา Fighting 7นะครับ อันนี้ใส่หมวกพิโกะแต่เดี๋ยวผมจะสลับเนาะ ผมจะใส่เป็นหมวกแลบนะครับ หมวกแลบอันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรนะ คือผมใช้ IQ 5 แต่ว่าผมเอาแค่ skill ที่มันยิงไกลตรงนี้นะ ให้มันแรงขึ้นนิดนึง แล้วก็ใส่ Big Crossbow นะครับ Big Crossbow ตรงนี้ก็ใช้ 10บวก12 2 White Knight นะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นของชิ้นเดียวที่ลงทุนนะครับ ก็คือ Big Crossbow แค่นี้นะครับ แล้วก็เซต White Wing แล้วก็คอร์ดฟ้าเดิมๆเลยเนาะ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ คอร์ดดูด SP นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเซตของกันเลยเนาะ ผมก็จะใส่ลูกธนูน้ำนะ เพราะว่าบอส Lord Knight เป็นบอสธาตุไฟนะครับ แล้วก็ผมก็จะกด buff บ้างนะ เพื่อให้มันจบเร็วนะครับ ก็กด Red Booster นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ Blessing นะครับ กด drop ด้วยเนาะ เพราะว่าวันนี้ drop 30% นะ คูณ drop ก็จะได้เพิ่มเป็น 200% นะครับ โอยากพุดดิ้งนะ โอเค มาดูกันนะว่าผมจะสู้ได้ไหมนะ โอเค เจอบอสแล้วนะครับ ดูเลยนะ
Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳. We've been waiting for a love like this, my love. Yeah, now. Oh no, no.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย พยายามหนีให้เร็วนะครับ เมื่อไหร่ที่เริ่มมีอะไรแบบติดขัดอย่างนี้ ให้รีบหนีให้เร็วที่สุดนะ พยายามให้เป็นมุมเฉียงไว้นะครับ ระหว่างระยะห่างระหว่างเรากับ มอนนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนี โดนไปแล้วหนึ่งดอก บอสแตกไหม โอเค บอสยังไม่แตกนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่บอสมันแตก แล้วลูกมันแตกนี่ก็คือเราก็จะล่าไม่ได้แล้วนะ อันนี้เราก็ ต้องรอ ไปสักพักหนึ่งนะ ให้ no limit เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ถ้าผมเด้งขึ้นมาแล้วผมวิ่งยิงฝากไปเรื่อยๆ มันก็เท่านั้นนะครับ ก็คือบอสมันก็ยังไม่ตายอยู่ดี ผมก็รอขอนอรอให้ no limit มาอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ เราจะได้ยิงแรงๆหน่อย เราจะได้ลุ้นให้มันจบได้นะครับ ดัน Wolf Shape นี่ก็เป็นดัน End Game ที่สุดนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้แล้วนะ ก็คือ ไม่มี dungeon ไหนที่การ์ดบอสราคาแพงเท่านี้แล้วนะ แพงกว่าการ์ดซาร่าอีกนะครับ การ์ด Lord Knight เนี่ย ก็คือแพงที่สุดในเกมแล้วนะ ราคาเป็นล้านเลยเนาะ คือ การที่มาสู้กับบอส โหดขนาดนี้นะครับ การที่เราไม่ได้กด buff เยอะ อย่างผมเนี่ยกด buff แค่พุดดิ้ง Red Booster Blessing แล้วก็ตรงนี้นะครับ แค่นี้นะ ก็คือ ถือว่ากดไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นที่กด อาจจะแบบกดยา3สี กดป๊อกกี้อะไรที่แบบมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราก็เน้นประหยัดเนอะ แล้วก็คือ เน้นว่ายิงฝากเรื่อยๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อย่างเงี้ย เราตายเราก็รอนะครับ รอให้ no limit มานะครับ พอ no limit มาเราก็จะยิงแรงนะครับ อ้าว ผมลืมใส่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม attack ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมวกกิจกรรมนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ตัวนี้ด้วยดีกว่า ใกล้มาแล้วนะครับ no limit สำหรับเพื่อนๆที่ เล่น Ranger นะครับ แล้วอยากจะมาลองนะ ก็ ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะว่า เราไม่ควรที่จะวิ่งสวนบอสนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันวิ่งสวนมาหาเราเนี่ยก็ เราจะวิ่งหนีไม่ทันนะครับณตอนนี้ผมโดนบอสประชิดตัวไปแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าผมโดนบอสประชิดตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นไปได้ว่าบอสมันจะลูกบอสมันจะแตกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องพยายาม ไม่ให้โดนประชิดตัวอีกนะครับ จะต้องจบบอสให้ได้ก่อนนะ ก็คือพยายามยิงฝากไกลๆเนาะ โอเค No Limit ใกล้มาแล้วนะครับ อ่ะ ลุกเลย กดอะไรอ่ะ Red Booster Still Fighting Blessing Pudding นะครับ โอเค แค่นี้เนาะ No Limit มาแล้ว จบแล้วนะครับ ได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลย โอเคครับ ก็ เห็นไหมว่ามันจบได้เนอะ ของเดิมๆเนอะ ของแบบพื้นฐานเลยนะ ลงทุนแค่ Big Crossbow อันเดียวนะครับ แล้วก็ เซตไว้วิ่งธรรมดาเนาะ คอร์ดฟ้าเดิมๆเลยเนาะ สามารถจบได้นะครับ บอสเซเลนวิสบอส Lord Knight นะครับ บอส Lord Knight Seyren นะครับ ก็ ใครที่ยังไม่เคยลองก็มาลองได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถาม ในคอมเมนต์ในวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม channel Jakguyz ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ